วัดห้วยมงคล อยู่ในเขตอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วัดห้วยมงคล เป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งแต่เดิมใช้ชื่อว่าวัดห้วยคต ตั้งอยู่ในชุมชนบ้านห้วยคต ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทานนามใหม่จากเดิมห้วยคต เปลี่ยนเป็นห้วยมงคล ซึ่งปัจจุบันใช้เป็นทั้งชื่อหมู่บ้านห้วยมงคล และวัดห้วยมงคล โรงเรียนห้วยมงคล และโครงการต่างๆอีกมากมาย พระอาจารย์ไพโรจน์ ประภัสสโร และพลเอกวิเศษ คงอุทัยกุล รองสมุหราชองครักษ์ ได้มีดำริที่จะสร้างหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบรอบหกรอบ รวมทั้งเผยแพร่และสืบทอดพระพุทธศาสนาอีกทั้งให้เป็นที่เคารพสักการะบูชา และเป็นที่พึ่งทางใจเหล่าพุทธศาสนิกชน เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อทวดที่พุทธศาสนิกชนในภาคใต้ให้ความเคารพเลื่อมใสมาเป็นเวลานาน และรู้จักกันเป็นอย่างดี จึงก่อเกิดการร่วมมือร่วมใจจากหลายองค์กรทั้งทางภาครัฐและเอกชน ในการสร้างประติมากรรมองค์จำลองหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก พิธีเททองหล่อองค์หลวงพ่อทวด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งหล่อด้วยโลหะผสม หน้าตักกว้าง เก้าจุดเก้า เมตร สูง สิบเอ็ดจุดห้า เมตร บนฐานสูง สาม ชั้น ชั้นล่างกว้าง เจ็ดสิบ เมตร และยาว เจ็ดสิบ เมตร
ดูดิหมาง่วงนอน